สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวแผ่นที่ผมทำขึ้นมาครับที่ตัวนี้ผมทำมาหลายรอบแล้วนะนะครับ ก็ไม่ได้ทำนานแล้ว เห็นคนถามหากันมาเยอะนะครับ แผ่นตัวนี้มันเป็นแผ่นของ P S สอง นะครับนะครับ แต่สามารถเล่นกับคอมได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวเกมมันอะนะครับ ตัวแผ่นน่ะมี ROM มากกว่าเกือบ แปดพัน เกมนะครับนะครับเจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่อ่ะนี่ยังไม่นับเกมรวมนะ บางไฟล์เป็นเกมรวมด้วยนะนะครับ ก็เกือบ แปดพัน เกมนะครับ ฉะนั้นนี่ครับนี่คือตัวปกของมันนะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำเป็นกระดาษธรรมดานะครับนะครับนะครับ ส่วนตัวเครื่องอ่ะว่ามีในแผ่นจะมีอะไรบ้างนะครับ มีซูเปอร์ครับ มี Mega Drive ครับ มี Sega System ครับ มี Famicom ครับ Atari ครับนะครับ นี่คือ ห้า เครื่อง ห้า เครื่องเลยนะครับ แต่ละเครื่องเนี่ยจะมี ROM อยู่ประมาณพันกว่าเกมนะครับ ไม่ใช่พันสิ มากกว่ากะมากกว่ามากกว่า สองพัน เกมอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันใช้กันยังไงนะครับต้องบอกกันว่าเครื่องตัวนี้แผ่นตัวนี้เป็นแผ่น write นะครับ เป็นแผ่น write ฉะนั้นเครื่องที่คุณต้องใช้ได้เนี่ยนะครับ มันต้องใช้กับแผ่น write ได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นแผ่นทั่วๆไป เป็นเครื่องที่ไม่อ่านแผ่น write อันนี้ผมไม่การันตีนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ จะถามว่าเครื่องจะเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเอาไปแล้วมันเล่นกับ P S สองไม่ได้นะครับ มันสามารถเล่นกับคอมได้ด้วยนะครับ นี่ผมกดเลือกมาแล้วนะครับ เลือกอะไรมาวะนะครับอ๋อเลือกมาแล้วครับ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกมาที่นะครับ นี่คือตัวเกมของมันนะครับ ใช่ป่ะผมเลือกเนี่ยครับ จะมีเกมอย่างนี้นะครับ อยู่ในนี้ครับ ประมาณศูนย์นะครับ อันนี้ผมเลือกตุ่มๆมานะ ผมมองไม่เห็นนะครับ เลือกอะไรมาดีละอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย หมากจีนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ คือตัวนี้นะครับ แค่แผ่นเดียวอ่ะ คุณสามารถเล่นได้ครบวงจร นอกจากนั้นนะครับ คุณยังสามารถเอา ROM ของตัวแผ่นนี้นะครับ เนี่ย ROM ทั้งหมดเนี่ย ไปใส่เครื่องอื่นๆได้อีกนะ เช่นเครื่องเกม Wii เครื่องเกม PlayStation สาม หรือเครื่องอะไรก็ได้ที่มันรองรับ Emulator นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ โดยคุณเอาไปใส่คอมแล้วก็ลากลงโปรแกรมประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมทำมาแค่ ห้า แผ่นนะนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบทักมานะครับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอากระจายลงตามกลุ่มต่างๆนะครับ น่าจะไปเร็วอยู่นะครับ นานๆทำทีนะครับนะครับ หากใครมีอะไรสอบถามครับ มาถามได้นะครับ ขอบคุณครับผม